สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ แปด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็ วันนี้มาขอแก้มือนะครับผม งวด งวดที่แล้วนะ งวดเมื่อวานนี้ งวดเมื่อวานนี้หลุดนะครับ สี่ห้าเจ็ดหกสอง นะ สี่ห้าเจ็ดหกสอง ไม่มาเลยให้สามกับสี่ เมื่อวาน เมื่อวานนี้หลุดนะครับผมนะ ขอโทษขอไปด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อ ตามกันต่อเนาะหุ้นดาวโจนส์ vip เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ให้สามนะ สามกับสอง สามกับสองนะครับ ก็จะมีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ตัวกันนะครับ สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามศูนย์ สามห้า สองห้านะ เน้น เน้นที่สามนะ วันที่แปดเนาะเน้นที่สามนะครับ ก็จะมีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็สองเก้าต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนะครับ สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหนึ่ง สามแปดเก้า สามแปดหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง อ่ะเน้นที่สาม มารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีสามมาไหม วันที่แปด อ่ะก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ VIP VIP วันที่แปดเนาะจบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ